พร้อมหรือยังคะคุณผู้ชมค่ะที่จะมาเป็นเจ้าสาวรัสเซียนะคะ วันนี้ค่ะ โอ้ยนางแบบกิติมศักดิ์นะคะ มาแล้วมาเล่านะคะ น้องนายชนุตราสุขสันต์แล้วก็อาจารย์ฐานทันสยาพรสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ะ
สวัสดี
ะ
ที่บอ
โอ้
ครับ
กว่ามาแล้วมาเล่าเพราะว่า
ค่ะ
เราให้โอกาสในการแต่งหน้าเจ้าสาวเกือบทุกรูปแบบ
โอ
เพื่อ
้เป็นแนวทางใช่ไหมคะ
เป็นแนวทางในการเลือกในวันนั้น
ค่ะอีกไม่นานใช่ไหมคะ
ที่จะมาถึง
<laughs> ยังค่ะ
<laughs> วันนี้ถามอาจารย์เจี๊ยบเลยดีกว่าค่ะ ปกติแบบชาวรัสเซียสาวรัสเซียทั่วๆไปเนี่ยเขาแต่งหน้ากันยังไงอะแบบว่า
ดูได้จากอันนี้ค่ะที่มาซอยนานา
เออ อ๋อเหรอคะอ๋อชาวรัสเซียจะเยอะใช่ไหม
เยอะค่ะ
อ๋อสไตล์เขาจะเป็นยังไงไหมคะยังไม่เป็นเจ้าสาวแบบเป็นสาวทั่วไป
โครเอเชีย
พี่ก็ว่าเขาก็แต่งเหมือน
ทั่วไปใช่ไหม
ทั่วไปนะก็สากลทั่วไป
แต่เขามักจะเป็น ผิวขาวผมทองอะไรอย่างงี้ไหมคะตาฟ้า
ผมทองผมดำ
อื
มันมีคือรัสเซียเขาจะแบบว่ามีแบบ
ม หลากหลายเหมือน
เหมือนหลากหลายมาก
มันเป็นกึ่ง
กัน
ใช่
เอเชียครึ่งหนึ่งยุโรปครึ่งหนึ่งเป็นประเทศที่อยู่สองทวีป
อื ม แต่ทีนี้เนี่ยพอต้องปรับมาเป็นแบบเจ้าสาวเนี่ยมันต้องมีเอกลักษณ์อะไรหรือว่าอาจารย์จะมีลูกเล่นอะไรใส่ไปไหมคะวันนี้
อืม ไม่พี่คิดว่าเขาน่าจะดูสากลอ่ะ
หลายๆทางบ้านจะดู อื
น่าจะเป็นสากลมากกว่า
มอ่ะแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะนะคะ
ที่จำเป็นต้องสวย
จำเป็นต้องสวยค่ะสวยที่สุดด้วยในวันนั้น
สวยและรวย
นะคะ
อื
ต้องบำรุงแหละต่อให้เป็นเจ้าสาวนะคะไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม
ม ใช่ เดี๋ยวกันนะ
นี่อาจารย์เริ่มด้วยอะไรดีเริ่มด้วยอะไรดี
ดี มาบาจันขอล้างมือนิดนึง
อ่ะ อันนี้คือ
บำรุงใช่ไหมคะเอ๊ะ
primer
ราเมอร์
primer ขออนุญาตเอานี้ก่อน
primer อุ้ย คุณดูลำบากกับชีวิตไหมคะ
ชุดยงแยงมากวันนี้
เออ
primer นะคะแม้ผิวหน้าคุณจะเรียบเนียนแล้วก็จำเป็นนะคะ
อันนี้ช่วยได้นะจำเป็นแล้วนะ
นี่ เลือกใช้รองพื้นของจอย
Joy One for All CC Cream แอบเห็นว่าบีบทุกสีนะคะ
นะคะ ต้อง นั่นน่ะสิคะสีนี้ใช้หมดเลย อันนี้ต้องปรับผิวอะไรไหมคะแต่ว่าน้องนายก็ค่อนข้างใกล้เคียงชาวรัสเซีย
นายก็จริงๆผิวดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
คือถ้า
ยังไม่ต้องแต่งแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเถอะ
วันนี้อาจารย์จะผสมทุกสีเลยนะคะ
ไม่ผสมทุกสีแยกแยกแยก
แยกโซนแยก
งั้นบนมือ
แยก
โซน
ดูดีๆเขาจะมีเรียงไว้เลยสี่สี
โทน
อยู่ที่หลังมือ
ได้
จากอ่อนไปหาเข้ม
นะคะ ลงในโซนตรงกลางนะคะ
ถ้าสังเกตดูก็คือตำแหน่งที่จะเป็นไฮไลท์
เพื่อภาพ
คือวันนี้เจ้าสาวจะสว่างกว่าปกติไหม
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนะคะ
ผ่อง
ปกปิดนิดหนึ่ง
ปกปิดนิดหนึ่งนะคะ
อือฮะ
เลือบ สะบัดกันค่ะ
ของน้องนายก็จะมี
นิดนิด
ใต้ตา
เพราะเมื่อคืนนอนดึก
นี้ใช้ Micro Base รุ่น Size Collection F6
F6 นะคะ สีนี้จะปิดรอยคล้ำ
อันนี้คือ shading
ฟึบฟึบ
วันนี้อาจารย์ท่าทางจะทำให้ดูเป็นฝรั่งชัดเจน อ่ะ
อุ้ยเนียนมากเลยอ่ะ
อันนี้คือแป้งฝุ่น
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวยกฝั่งนี้ก็ได้
ใช่ไหมฮะ
Fail Perfect
คือหลายอาจารย์
Translucent Powder รุ่นยอดนิยม
ใช
ขายดี่ดี
จะลงอายแชโดว์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เราเลือกเป็นสีอะไรดีคะวันนี้ ใช้ตลับไหนดีด้วย
โอ้แต่โครงชัดไปเลย
เราใช้ HD ดีกว่า
เริ่มก็ง่ายๆสำหรับตลับนี้นะคะ ไล่จากอ่อนไปหาเข้ม
อืม
ตลับตัว HD นี่ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยเนาะ
ได้ทุกจุด ขายดีมากนี่ค่ะ
ใช่
มาดูการลงอายแชโดว์นะคะ วันนี้จะแบบเป็นแค่แบบเงาๆเท่านั้นนะคะ มาที่ liner นี่อาจารย์ใช้
ใช้อะไรเอ่ย
อันนี้ใช้
ตลับนี้ใช่ไหมคะ
gel liner
gel liner
ฟึบ อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้องมีเหมือนกันนะคะ จะทำให้
เจล
ตาของคุณนี้สวยงามกลมโตในบัดดล
อันนี้ก็เป็นอีก item หนึ่งที่ต้องมีแล้วก็สั่งในไลน์ได้
ใช่เลยค่ะ มาดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะสำหรับการใช้ gel liner นะคะ
โอ้นี่เขียนข้างในเลยนะจ๊ะ
นะคะอาจารย์จะเพิ่ม
เอารัญญาเข้าไปกำกับช่องเจ็ด
สีเข้มลงไปด้วยนะคะ
เอาเหรอ
อืมทำไมอ่ะ
นี่นะคะไซคอลเลคชัน
จริงๆคือพอมีกรอบ
ค่ะ
มีโครง
ดู
ก็ถือว่าสวยแล้วนะสำหรับคนที่โครงค่อนข้างชัดอะ
ใช่ค่ะเนี่ยสวยมากเลยตรงนี้นะคะแต่ว่าต้องฝึกนะเคยพยายามเขียนเหมือนกันค่ะ
ฝึก
มันไม่ขึ้นนะคะ ไปตามแล้วลงเลยค่ะ <laughs> มาดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองวิธีนี้ดูนะคะ ค่อยๆเบาๆนะคะ เป็นแบบทำแค่โครงเท่านั้นเอง ตาคุณก็สวยได้ อันนี้อาจารย์มาตาล่างแล้วนะคะ ค่ะ
ใช้อะไรไม่ทันดูอายแชโดว์หรอ
สีทองใช่ไหมคะ
HD
น้ำตาลทอง
HD ใช่น้ำตาลทองนี่จุ่มอ่ะ
ที่ตาล่างนะคะ ฟึบฟึบมาดูกันอีกหนึ่งข้าง
ชมทางบ้านห้ามกระพริบตานะคะเพราะว่าเป็นการโชว์มายากล
ปิ้งปอง
ข้างบนนะคะ
นี่
ง่ายมากตลับนี้นะคะ แค่ตลับเดียวเนี่ยคุณเป็นสาวรัสเซียที่พร้อมจะแต่งงานได้เลย
แล้วก็อินไลเนอร์
อ๋อ inliner สำหรับตาล่างนะคะ
อินไลเนอร์
คุณผู้ชมมาดูอีกทีนะคะเมื่อสักครู่ก็สีน้ำตาลทองลงไปปุ๊บ มีฟุ้งออกมาเล็กน้อยปุ๊บ ก็เป็น inliner ด้วยดินสอสีขาวนะคะ วันนี้มาดูขนตาแบบธรรมชาติแต่ยาวๆนะคะ ตามคอนเซปต์ที่อาจารย์เจี๊ยบตั้งไว้ อันนี้ขนตาล่างก็ชนะเลิศแล้วนะคะ มาดูขนตาบน วันนี้เราจะขนตาบนให้ match กับขนตาล่าง
ขนตาล่างนำริ้วไปก่อน
นะ
เรา
แล้ว
คะ
จะแบ่งขนตาบนเป็น3ช่อนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
เพื่อให้มันความแข็งของขนตามันจะมีตรงโคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราแบ่งช่อปุ๊บเนี่ยมันจะไปตามรูปตา
ขนตาเป็น3ช่อนะคะ แล้วก็ค่อยๆติด ชึบ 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 มันช่างแมทกันมาก อ่ะคราวนี้มาดูคิ้วบ้างนะคะ
อันนี้คิ้วค่อนข้างเรียกว่าได้รูป
ได้รูปอยู่แล้ว
แต่ว่าเราต่อหางตาไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อหางคิ้ว
อ๋
ให้รับกัน
ใช่
อ
แต่ว่าสังเกตดูคือไม่ค่อยเข้ม
อ๋อ ก็ยังคงเห็นเส้นขนอยู่นะคะ เป็นธรรมชาติ ละมุนจังเลยวันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบละมุนละไมละมุนละม่อม
มีคำถามอยากถามคุณอุ๋ยอุ้ยแต่นี้ใช้เป็นทีละเส้น
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เพิ่มเส้นขน
เพราะเราต้องการให้เห็นเป็นเส้นขนอยู่แล้วนะคะ
อันนี้มันเพราะว่าเราต่อหางคิ้วออกมาตรงนั้นมันไม่มีขน
เราก็สร้าง
ไม่มีขน
ไม่มี
ขน
ก็ทำขนปลอม
ขนปุ๊บเราก็ต้องทำขนปลอม
นะคะซึ่งอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านขนอยู่แล้วนะคะจากที่ได้
ใช่ค่ะขนทุกอย่าง
ติดหนวดณเดชน์นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็ติดหนวดเจมาอีกด้วยนะคะ
เจมมา
อยากจะเห็นเหลือเกินแต่งหน้าเนี่ยโครงมาประมาณนี้แล้วแก้มคิ้วอย่างนี้เลยนะคะ
อือฮึ
ตาปาก
ปากเจ้าสาวรัสเซียในวันนี้มีต้อง12สีเลือกไม่ถูกเลยนะคะ
ปากส่วนใหญ่เขาจะใช้เนื้อ matte เป็น matte นะ
อ๋อ ส่วนใหญ่สาวรัสเซียจะเป็นเนื้อ
อ๋อ
matte
ใช่เป็นเนื้อ matte
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางบ้านแบบไม่มีเนื้อ matte แต่อยากจะทาปาก matte matte อาจารย์มีเทคนิคไหมคะ
ก็นั่นแหละ
ก็ใช
ใช้อายแชโดว์เนี่ยเหรอ
้ลิปสติกเนี่ยแล้วก็ใช้อายแชโดว์กดทับไปเลย
ใช่อายแชโดว์เนี่ยจะทำให้ดู matte เลยนะ พอทาลิปสติกลงไปแล้วว่า
แล้วก็ติดแน่นเลยใช่ไหมคะ
ติด blush on ก็ได้
สวยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี
แต่ง่ตัวแล้วจะยังไงเนาะ
โอ้เป็นสาวรัสเซียที่สวยมาก
เห มือนไอ้นี่ไหมตุ๊กตารัสเซีย
ใช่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 
ไม่ลูกดกอะเหรอ
อืม
ใช่
ดกบ้าแม่
ก็มีคนเดียว
เชิญอาจารย์เจี๊ยบค่ะ โอ้สวยมาก
ชุดนี้ ชุดนี้ยังไงเนี่ยเป็น
นะคะ
อาราเบียน
กรีกโรมันหรืออะไร
ผสมผสานค่ะ
ยืนนี้
อืม
ขอมอบไมค์ให้กับเจ้าสาวในค่ำคืนนี้นะคะ กล่าวขอบคุณ
แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติด้วยค่ะ
ที่มางานแต่งงาน
<laughs> สวยมากอ่ะ
เป็นไงบ้าง หลายหลายครั้งมาก
ใช
หลายครั้ง
เปลี่ยนไป่ตลอด
ค่ะเปลี่ยนตลอดเลย
เนาะ
แล้ววันนี้ยังไง
ก็วันนี้ก็รู้สึกแปลกใจมากที่ได้ใส่ดีใจ ที่ได้ลองใส่ชุดค่ะ
สรุปว่าชอบ ถ้าจะต้องแต่งงาน ชอบแบบไหนจ๊ะ
สไตล์นี้ชอบไหมคะ
สไตล์นี้ก็ชอบค่ะชอบทุกแบบเลย
เนาะ
แต่สายนี้เจ้าบ่าวน่าจะชอบเพราะว่า เขาใส่ออกมาก็
ดูแบบปกปิดหน่อยใช่ไหมไม่เซ็กซี่
ค่ะ <laughs>
<laughs> ดูปกปิดสมใจ <laughs> ถามน้องนายหน่อยดีกว่า ปกติเคยแต่งหน้าสีนี้บ้างไหมคะ ที่เป็นแค่โครงแค่นี้ด้วยอะค่ะ
ไม่เคยแต่งนะคะครั้ง
เนี่ยดูตาดูตาดูตา
แรก
แต่วันนี้โครงชัดหมด
เนาะ
ค่ะ
โครงชัด
จมูกก็แบบว่าเป็นอีกแบบหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะแต่ก็
จมูกชัด
ต้องการให้ดูเป็น
สวย ฝรั่งเลย
ฝรั่ง
ใช่ คือศัพท์แต่งหน้าเรียกว่าดูพุ่ง
อ๋อดูพุ่งคืออย่างนี
อันนั้นมีน้องพูดว่าดูพุ่ง
้ แต่เป็นพุ่งที่พอดีใช่ไหมคือหลายคนพยายามจะทำให้พุ่งอะพี่ปุ๋ยแต่มันแบบพุ่งพุ่งอะ
พุ่งค่ะ
พุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พุ่งเหลา
ค่ะ <laughs> วันนี้คือแบบที่พอดีนะคือปรับให้เป็นอีกแบบแต่พอดีแล้วมันจะสวยแบบนี้เนาะถามอาจารย์เจี๊ยบบ้างได้อย่างที่คิดไว้เลยไหมคะ
ไม่ได้คิดค่ะ
อ๋อไม่ได้คิดเยอะ <laughs> คือเป็นไงคะ
ไม่คือได้โจทย์มาแต่ละครั้งอะครั้งที่แล้วเวียดนามแต่งไงเหรอ
เนาะ เนาะ
รัสเซีย
คือมันเป็นโจทย์ที่ คือเราเห็นในชีวิตประจำวันเนาะแต่เมื่อต้องมีดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย
เออใช่
ง่ายๆจะเรียกทำไม
ค่ะ <laughs> อาจารย์เจี๊ยบแต่ชอบวันนี้ที่อาจารย์เจี๊ยบต่อคิ้วอะค่ะ
นั่นไง
นะ
ต่อคิ้วแล้วยังเห็นเป็นเส้นๆด้วยอันนี้เป็นโอ้โหเป็นเทคนิคที่แบบ
เอามือลงพูดจาหยาบคายเอามือลง
คะทำไมคะ <laughs> คือสวยมากสวยมากคือแบบหลายๆคนที่อยากจะต่อคิ้วแล้วให้ยังเห็นเป็นเส้นนะจำเทคนิควันนี้ไปใช้ได้เลย
นี่ไงใครที่ไม่มีเส้นขนหรือว่า ปลายหางคิ้วถูกกันออกไป
หายไป
ด้วยอะไรก็แล้วแต่แล้วอยากต่อคิ้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือใช้เทคนิคอันนี้
ใช่รวมถึงการทำลิปสติกให้ด้านด้วย วันนี้นะคะ
อ่าใช่
ติดโทนด้านและติดโทนสวยมากดูสิรูปปากน้องนายด้วยแหละทำให้แบบสีลิปสติกวันนี้แบบดูโดดเด่นแล้วมันก็แบบคือเด่นมากคือชุดเนี่ยขาวมาเลยใช่ไหมคะแล้วก็จุดเด่นที่สุดวันนี้เท่าที่เห็นนะปากนี้แบบเด้งมาเลย
เดี๋ยวให้น้องฝากผลงาน IG Facebook รับงานอะไรบ้างที่ไหนยังไง
ท่องได้แล้วมั้งคนดูท่องได้แล้วนะ
เอาเผื่อเปลี่ยนไง
เอาเพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนอัปเดตอ่ะอัปเดต
มีเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนไม่
อัปเดต
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ IG Facebook นะคะชนุตราค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะก็ฝากดูย้อนหลังละครแก้วหน้าม้าค่ะแล้วก็ละครฟ้ามีตาตอนคนชอบอวดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีแคตตาล็อก MTI
ค่ะเร็วๆนี้มีแคตตาล็อก MTI ด้วยนะคะ
สวยมากเลยครับ
นี่
สวยมากค่ะปากแดงปิดหน้า
อ๋อค่ะถามอาจารย์เจี๊ยบบ้างดีกว่าผลงานที่เราจะได้ชมกัน
อ่ะ ผลงานที่เราจะได้ชมกันตอนนี้มีเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษนะฮะแล้วก็รายการ
ค่ะ
Sing Your Face Off
ค่ะ
กำลัง on air
กำลัง on air ทุกวันเสาร์ค่ะ
นะคะ
เปลี่ยนหน้าทาโชว์
โอ้โห
ใช่
วันนี้ต้องแบบ
โอ้โหเปลี่ยนทุกสัปดาห์คุณคะ
เนาะ
โอ้โห บางคนนึกไม่ถึงเลยตาย
นะถ้าอยากเปลี่ยนขนาดนั้นก็เรียกใช้อาจารย์เจี๊ยบได้นะคะ
เปลี่ยนจริงๆ
ค่ะ
เปลี่ยนแค่นี้ก็ได้ <laughs> เปลี่ยนแค่นี้ก็ได้
เปลี่ยนแค่นี้ก็ได้ใช่ไหม <laughs> อยากกันนั้นเลย
อ่ะ
เออ
เปลี่ยนมาก เปลี่ยนน้อย
ค่ะสวย
ใช่
เปลี่ยนได้หมด
ขึ้นหล่อขึ้น
เออเปลี่ยนได้หมด
ถ้าใครอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบไปแต่งหน้าค่ะติดต่อที่ไหนคะ
Facebook นะฮะหรือว่า
ค่ะ
IG หรือว่ามือถือก็ได้มือถือดีกว่าง่ายดี
IG ค่ะ
081 918 3524 ฮะ
นะคะ
Facebook มีไว้ก็
Facebook มีเล่นเล่น
ไม่
อ๋อ
เล่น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 
เหรอ
<laughs> ที่ไหนคะ
เล่น ฐานทัศยาพรฮะ ชื่อตามชื่อเลยฮะ THAN TANSAYAPON
นะคะ
เข้าไปดูได้นะคะเพราะอาจารย์จะเข้าไปอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อค่ะถือเป็นความถี่ที่ดีมาก
เข้าบ่อยสัก3 วัน
3 วันครั้ง
อาทิตย์ละสักอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปเฉยๆแหละไม่ได้อัปเดตหรอกเข้าไป
อ่ะ
แล้วก็
อย่าไปดูผลงานนะคะไม่มี
มี
ค่ะ <laughs> สรุปเชื่อได้เชื่อได้ เชื่อถือได้
จะเป็น friend
มีเข้าไปดูผลงานได้ฮะ
ค่ะและชุดสวยๆแบบนี้นะคะใครอยากจะเป็นเจ้าสาวแบบสไตล์รัสเซียนะคะหรืออยากจะได้ชุด
ทุกสไตล์เลยค่ะร้านนี้จะบอกเลย่ว่าเยอะมาก
สวยๆใช แล้วสวยทุกชุดจริงๆขอบคุณนะคะเสื้อผ้าจาก Magnifique ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการที่แบบอลังการขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะตามอายุของพิธีกรนะคะ <laughs> กับรายการ Beauty Today ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ทริปวันนี้นะฮะก็เจ้าสาวส่วนใหญ่ก็เราคงต้องเป็น กามูรัสคิดว่าสากลนะฮะโดยหลักสากลวันนี้ เราไม่ได้แต่งแบบประจำชาติเพราะฉะนั้นรัสเซียเขาก็จะแต่งแบบเป็น ชุดสากลทั่วไปนะ ชุดสากลทั่วไปก็คือเจ้าสาวก็คือจะเป็นตาจะเป็นกามูรัสทุกอย่างคือดู สวยงาม perfect wonderful ในวันเดียวอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเน้นทุกจุด เน้นทุกจุดไม่รู้ว่าจะบอกว่า beauty trip วันนี้คืออะไรคือเน้นตั้งแต่รองพื้นจนถึงเครื่องหน้าคิ้วตาแก้มปากขนตา เทคนิคในการทำ contour แสงเงานะฮะทำปากกระจับทำยังไงให้หน้าของเจ้าสาวดูโดดเด่นที่สุดในงานแค่นั้นเอง
Что стоишь, качаясь, тонкая рябина?